จะใส่ใจ แม่คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล
สิบสอง สิงหาคมมาบรรจบ ขอน้อมนบถวายพระบวรศรี แด่เอกองค์อัครราชินี คู่พระไทยพระภูมิภูมิพล อัญเชิญคุณพระไตรรัตนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกล่าทุกแห่งหน อีกทวยเทพทั่วทั้งนภาดล ประสิทธิ์ผลประทานพรสุนทรชัย ขอพระองค์ทรงสรานเกษมสัน เป็นมิ่งขวัญเหล่านิกร ทั้งไกลใกล้ เปี่ยมด้วยพระพลานามัย ถวายพระพรจากดวงใจ ไทยทุกคน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ กลุ่มอสม กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มผู้สูงอายุ ชุมชนสันต้นปิน เทศบาลนครแม่สอด
จะใส่ใจ แม่คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล